เรามาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกัน ที่ลุ้นไม่ได้ลุ้นผลแพ้ชนะนะครับลุ้นว่าเมื่อไหร่มันจะหมดวะเยาวาเนี่ยนะครับมันมาไม่เลิกเลย มาไม่เลิกอ่ะนะครับ จะประมาณนี้นะครับที่ไปจัดที่วัดสุทธาวาสนะครับก็ต้องเตรียมการล่วงหน้าสองสามวันแหละนะครับเพื่อข้ามคลองทำทุกวิถีทางติดเครื่องได้เลยนะครับคู่แรกนะครับสีแดงนะครับฝ่ายแดงเป็นเสียใหม่ลังเทพทานน้ำจืดนะครับขับโดยเจ้าพีทนะครับ นะครับจับตาดูให้ดีนะครับนะครับ สีน้ำเงินนะครับเจ้าเล็กออสตรอช่างหนึ่งใบเนียมติดเครื่อง นะครับ นี่คือปรีตานะครับ โอ้โหเจ้าพีทดูดีไปนิดนึงเจ้าพีทตายไปแล้วก็ดีเออเกมนะครับเข้าไปแล้วนะครับ นะครับเอาคู่ที่สอง นะครับ ไปเลยไปเลยนะครับ น่าจะต้องคอยคนขับด้วยนิดๆไม่เป็นไรถ้าถ้าในเคสแบบนี้เราจะคอยได้นะครับเพราะคำว่าให้การร่วมมือมาทำการแข่งขันแล้ว นะครับออกตัวดีนะครับออกตัวดีนะครับม้วนเดียวไปเลยนะครับไม่มีลุ้นเลยนะครับ ออกได้เนียนกิ๊บเลยนะครับแล้วก็ ครับยังมีเวลาแก้ไขนะครับไปมันไปหรืออะไรยังไงนะครับว่ากันไป นะครับแล้วชื่อเราไม่จบแค่ชื่อเดียวนะครับไม่จบแค่ชื่อเดียวนะครับ เป็นการไล่ระวังครับการผลิตด้วย ครับ นะครับในการแข่งขันนะครับห้ามเล่นการพนันนะครับห้ามเล่นการพนันนะครับ ส่วนคู่ต่อไปคู่นี้นะครับคู่ที่สามนะครับพอรัตนเจริญพรสองแข่งต่อเนื่องเลยครับนะครับจะแพ้ชนะก็แล้วแต่ครับต้องมาแข่งหนึ่งรอบนะครับปะทะกับผู้ช่วยเรียนข้าวกวางบางน้อย อ้าว ฝั่งนี้มาเดี๋ยวฝั่งนู้นโจร <laughs> มาแล้วครับมืออาชีพมืออาชีพนะครับ โดนคนนิสัยภาพรวมนะครับเป็นคนที่รักษากฎกติกาค่อนข้างดีนะครับขึ้นไปอยู่ระดับนั้นแล้วนะครับนะครับทีมงานแน่นๆนะครับสีแดงเชียร์เสียใหม่รังเทพพาน้ำจืดสจช่อนต้มมะพร้าวหนึ่ง และน้ำเงินครับ เพียรชอและน้ำเจริญพรเมื่อหนึ่งประเทศไทยนะครับเจ้าใหญ่พัฒนานะครับมาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับเครื่องยนต์ฟรีสไตล์นะครับเครื่องยนต์ฟรีสไตล์ อ่ะ เช็คไปอ่ะโยโย่ บ้านเรามีอันนั้นน้ำเงินโล่งนะครับแต่แดงมันมียาวาลอยมานะครับก็เข้าใจนะครับเข้าใจนะครับมันเป็นการได้เปรียบเสียเปรียบไปแหละนะครับ ตอนนั้นนะครับหวังว่าหลุดจากชุดนี้ไปแล้วเรา พร้อมยัง ดูปัญหาหน้าเขาโอเคไม่เป็นไร ให้สัญญาณด้วยแล้วกันถ้าพร้อมสองฝ่ายก็บอกนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คเส้นชัยให้นะครับ เราหวังว่านะครับ หญ้าที่ลอยเข้าบริเวณหน้าวัดจะเป็นก้อนสุดท้ายนะครับที่จะมานะครับ
เดี๋ยวพี่เรียกกระเทยแท้
อ่ะ นะครับ มาลุ้นกันนะครับเสียใหม่ลังเทพสีแดงนะครับนะครับเป็นฝั่งแดงเสียใหม่ลังเทพพาน้ำจืดสอจช่อนต้มมะพร้าวหนึ่ง ปะทะเบอร์ต้นเลยนะครับ นะครับช่างใหญ่พัฒนานะครับชอรัตนเจริญพร เอาครับมาลุ้นกันนะครับติดเครื่อง นะครับ มาลุ้นกันใหม่ เมื่อกี้อยู่น้ำเงินออกตัวดีนะครับเป็นฝ่ายนำไปท่าที่แล้วหนึ่งชื่อ ย้อนกลับมาแข่งต่อเลยครับเจ้าใหญ่นะครับมือหนึ่งประเทศไทยตอนนี้นะครับเป็นฝ่ายน้ำเงินลงเป็นฝ่ายแดงลงบ้างนะครับ พยายามนะครับอย่าออกไปในสนามนะครับ นะครับ พวกให้ความร่วมมือด้วยนะครับ เรือกำลังเข้ากับจุดสตาร์ทนะครับเดี๋ยวจะอันตรายต่อนักแข่งนะครับไม่ใช่ความปลอดภัยของท่านเองนะครับ
ไอ้เก่งๆเนี่ย กาแฟลอยน้ำ กาแฟและกาแฟ ด้วยกัน
เช็คเช็คปลายทาง เส้นชัยพร้อมหรือไม่
ใช่ป่ะยาใช่ป่ะ
พร้อมยัง เส้นชัยพร้อม จุดสตาร์ทเตรียมเนื้อเตรียมตัว ฝ่ายแดงครับชอรัตนเจริญพรสองปะทะผู้ช่วยเคียงช่างปองบางพีสองกำลังจะออกจากจุดสตาร์ททุกอย่างพร้อมสนามเคลียร์ติดเครื่อง มาดูกันครับมาลุ้นกันสามร้อยห้าสิบเมตรเป็นตัวตัดสิน นะครับ
อันนี้รุ่นไหนอ่ะ ประเภทเหรอ
ทุกอย่างพร้อมติดเครื่อง ออกตัวตะแคงแล้วคว่ำเลยนะครับอ้าวไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย นะครับ ออกตัวเอาไม่อยู่นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่อันตรายแน่นอนนะครับว่าติดเครื่องเรือนะครับ นะครับ
อุบัติเหตุครับจมเลยครับเรือ ยังดีที่คนไม่เป็นอะไรนะฮะ นี่ฮะความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับมีเสื้อชูชีพนะ ช่วยได้เยอะนะครับในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะ ไม่เป็นไรครับเรือปล่อยไปครับ
คนขับคนขับเป็นไรไหมคนขับไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะดึงเรือทีมงานดึงเรือเข้าฝั่งก่อน นะครับไม่น่าจะเสียหายอะไรมากด้วยครับไปนะครับเพราะว่าเรือออกตัวปุ๊บแล้วดักน้ำเลย นะครับดักน้ำเลยเสียหลักการออกตัวนิดนึงนะครับ เครื่องดีไซน์มาแรงนะครับ ออกแล้วเทน้ำหนักไปทางฝั่งขวาเลยเลยเลยอัดน้ำนะครับ
อะไรอะไร
ลากเข้าฝั่งก่อนลากเข้าฝั่งก่อน ผู้ต่อไปยังไม่ได้ตัวเลยนะครับผู้ต่อไป นะครับยังไม่ได้ตัวเลยเป็นผู้ช่วยเทียมลำนี้อ๋อก็ต้องชนะบายไปโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่าผู้ช่วยเทียมแข่งต่อเนื่องนะครับชื่อที่หนึ่งเรือแข่งไม่ได้แน่นอนก็เตรียมมาเลยครับเทพานน้ำเจิดสจช่องสามได้เข้ารอบต่อไปเลยใช่ป่ะท่านโจ้ อ่ะโอเคตามนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการแข่งขันคู่ที่ห้านะครับ
กลางด้วย
เอาละครับคู่นี้นะครับเริ่มละนะครับ ทำหน้าที่ดันยากไปด้วยเป็นไง
ถามเองเรื่องอะไรจะเอาไอ้เอิร์ธบอกไม่ได้เรือเครื่องเอาไปได้หลานไม่ให้ หวงที่หายว่าหวงเหลือเกินด้วย ไม่ได้ประสบการณ์มันระดับนี่ นี่มันระดับประสบการณ์แต่สนามใหญ่อ่ะ ใครอ่ะ
นำเพลงซุกี้บีบีพีออนสไลด์นายกเต่า นะครับ จะเป็นคู่ต่อไปนะครับอยู่ฝ่ายน้ำเงินชอรัตนเจริญธรรมเข้าไปแล้วสองชื่อชื่อที่สามจะเข้าหรือไม่
ได้
นะครับ
แต่ไหวพริบ
ทีมของ ขวัญจานะครับนะครับนำเฮงซุกี้บีพีออนสไลด์นายกเต่าจะคือคำตอบ
เนี่ย
ทีมงานพอแล้วนะเติมน้ำมันน้ำมันหรือเปล่า เรารายงานมาดูมาดูทีมงานด้วย
บอกว่าเรือเครื่องเอาไปได้แต่ผมไม่ให้ มาสอง ไม่ได้แล้วตัวเล็กอ่ะ เอาอยู่เรือนี้อ่ะ
เฮ้ยทีมงานเราดันยากอยู่เปล่าไม่มีเรือกรรมการเลยดีกว่าใช่ป่ะ เอ้าแล้วเรือเราสองลำไปไหนอ่ะ ต้อง เรือโตโยต้าสองสูบกับเรือทีมงานของของกรรมการนะครับดันยากด้วย อย่ากดนะนิด นะครับเข้าไปแล้วสองชื่อนะครับของชอรัตนเจริญพรโดยเจ้าใหญ่นะครับมือหนึ่งประเทศไทยตอนนี้ นะครับ ชนะเหลือใสๆไปแล้วนะสองรอบเข้าแน่ๆสองชื่อส่วนชื่อที่สามนะครับจะเข้าหรือไม่นะครับนำเฮงดีพี ออนสไลด์นายกเต่าคือคำตอบนะครับ เจ้าไข่สไปเดอร์แมนนะครับเดี๋ยวดูนะครับทิศทางของเขาจะฉายแสงได้ขนาดไหน นะครับ หาทาง รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งยาวางกำลังทุกอย่างกำลังจะโล่ง นะครับแล้วก็เราก็กำลังจะกู้เรือลำนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งสามารถแข่งแข่งต่อเนื่องได้นะครับไม่เกี่ยวนะครับ มารอลุ้นกันนะครับผู้ที่จะออกจากจุดสตาร์ทนะครับชอรัตนเจริญพรเจ้าใหญ่อยู่ฝ่ายแดงนะครับฝั่งวัด นะครับฝั่งโน้นนะครับ นะครับ เป็นการพบกันระหว่างของน้ำเฮง